อัญญา บอนสีสวัสดีครับมาพบกับอัญญา บอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้วเป็นประจำทุกวัน วันนี้พามาดูนะครับ พื้นที่ที่พ่อค้าเคยพามาขุดดูนะครับ ในแปลงผักหวานที่ว่า ดินของเขา แห้งนะครับ ตอนนี้ขุดดูเขาบางส่วนก็ยังแห้งอยู่ แต่ว่าเราลดน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น จากสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ เป็นสัปดาห์ละ2ครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบอนสีของเราที่เคยอยู่ ในป่าผักหวานตอนนี้ก็เริ่มงอกนะครับ หลังจาก2สัปดาห์เรา รดน้ำติดกัน2สัปดาห์เริ่มงอกขึ้นมา ปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ในส่วนนี้นะครับเป็น บอนสีที่เคยมา เทกระถาง4นิ้วไว้บริเวณนี้นะครับ เขาก็จะเกิดขึ้นมา ค่อนข้างที่จะโต แต่เนื่องจากว่าปีที่แล้วนะครับ ใบผักหวานป่าเรา บริเวณด้านล่างนี้มีใบผักหวานป่าเกือบทั้งหมด แต่ปัจจุบันเราปล่อยให้สูง กิ่งด้านล่างของเขาจึงทิ้งไปหมดนะครับ เนื่องจากว่ากิ่งด้านล่างไม่โดนแดดนะครับ เป็นปกติของต้นไม้ที่กิ่งด้านล่างไม่โดนแดดเขาก็จะทิ้งกิ่งไปนะสังเกตได้นะครับ ก็จะ ทิ้งกิ่งไปประมาณนี้นะครับ ก็ทิ้งทั้งปี จนแทบไม่เหลือนะครับ สังเกตได้เลยถ้าต้นไหนสูงๆนะครับ แทบไม่เหลือ กิ่งด้านล่าง แล้วก็จะเก็บยอดยากนิดนึงนะครับสำหรับต้นสูงคือ ตรงบริเวณนี้ไม่มียอดนะครับ จะไปมียอดแค่ตรงที่โดนแดดสูงๆอย่างเดียว ดังนั้นอย่าปล่อยให้เขาบังแดดกันนะครับ ถ้าตัดใบแบบนี้เขาจะมีใบอยู่แล้วก็มียอด บอนสีก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้อง ให้เขาโดนแดดนะครับ โดนแดดบ้างถ้าไม่โดนแดดโดนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียว และอีกส่วนหนึ่งก็คือใครที่ใช้น้ำหมักเยอะๆนะครับ เนื่องจากน้ำหมักเป็นปุ๋ย ประเภทปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยเร่งใบเร่งเขียว ก็จะได้ความเขียวมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยได้ไม้ด่างจะด่างไม่ค่อยสวยดังนั้นก็ ใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับ อย่าไปเร่งปุ๋ยอย่างเดียวเยอะ ถ้าปุ๋ย หนักไปส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าปุ๋ยหนักไปทาง ตัวหน้าเยอะ ตัวหน้าก็จะกดตัวอื่นไว้ ก็จะสวยทางใบอย่างเดียว ดังนั้นเราก็ควรใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับ นี่ก็จะเริ่มมี อีเหนานะครับไม้บ้านไม้ชุดแรกๆที่ ไปหาซื้อได้นะครับ ตามบ้านของชาวบ้านตอนแรกๆนะครับ ที่ตอนนั้นบอนสียังดังๆอยู่นะครับ เราก็ไปหาซื้อมา ทำการจำหน่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ เป็นชุดที่ขยายพันธุ์แรกๆนะครับไม่ได้ขาย พอขยายพันธุ์เยอะก็จะมีเยอะสำหรับไม้ชุดนี้เราก็จะนำลงแปลงนะครับปลูกเป็นกอ น่าจะประมาณสักปลายปีนะครับถึงจะได้แบ่งปันสำหรับชุดนี้เนื่องจากตอนนี้ก็เดือน 4นะครับเดือนเมษานะครับเดือนเมษายน น่าจะอีก6เดือน6เดือนก็ประมาณสักธันวาหน้าหนาวนะครับ เราก็จะเริ่มแบ่งปันกันได้ประมาณนะครับช่วงปีใหม่ปีหน้านะครับ น่าจะเป็น ช่วงที่แบ่งปันได้น่าจะเป็นปีใหม่ปีหน้านะครับ การทำบอนสีค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับต้นที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ถ้ารื้อปลูกใหม่ และแบ่งขายเลยนะครับไปถึงลูกค้า ลูกค้าจะได้ต้นไม้ที่ไม่ค่อยแข็งแรงระบบรากไม่ดี พอไปถึงนะครับเขาก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ ต้องรอเขาฟื้นแตกขึ้นมาใหม่แต่ถ้าต้นไหนที่ยังไม่มีหัวนะครับกระถาง4นิ้วโดยส่วนใหญ่แล้ว ปลูกประมาณ2เดือนนะครับหัวยังเล็กอยู่ การเดินทางแล้วก็ไปเจอกับ สภาพอากาศที่บ้านลูกค้านะครับ ถ้าเลี้ยงใส่ตู้ แล้วไปเจอสภาพอากาศที่ไม่ได้ใส่ตู้ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะยุบแล้วก็หายไปเลยในส่วนของกระถาง4นิ้ว อัญญาบอนสีจึงเลิกทำนะครับกระถาง4นิ้วเนื่องจากว่าบอนสีที่อยู่ในกระถาง4นิ้วนะครับหัวยังไม่มีนะครับก็ไม่อยากจะ แบ่งปันให้เนื่องจากว่าการรักษานะครับค่อนข้างที่จะยากเนื่องจากว่าเขายังไม่โต ดังนั้นถ้าเป็นกระถาง 5.5 นิ้วแบบนี้นะครับ ก็หัวค่อนข้างที่จะโต นี่นะครับหัวเขา อย่างน้อยก็หัวนี้นิ้วโป้งมือนะครับ หัวนิ้วโป้งมือ บางต้นก็จะหัวโตกว่านี้นะครับ สำหรับหัวเท่านี้ก็สามารถงอกขึ้นมาได้ 3-4 หน่อ ในครั้งเดียวที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คกระถางทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมาสำหรับ 1-3 กระถางคิดที่50 บาทรับ4กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีลูกค้าที่รับบอนสีไปแล้วบอนสีไปถึงบ้านลูกค้าแนะนำให้พักไว้ที่บ้านลูกค้าก่อนจนถึงตอนเย็นๆนะครับแกะ กล่องเปิดฝาไว้สัก เปิดฝาแง้มนิดๆสักครึ่งชั่วโมงนะครับหรือ1ชั่วโมงก็ได้ หลังจากนั้นค่อยยกบอนสีออกมาทำการแกะกระดาษที่ห่อไปนะครับออกแล้วรับกันเมื่อทำการแกะกระดาษที่ห่อออกและก็แกะถุงพลาสติกที่ห่อกระถางไปนะครับ แกะออกเสร็จแล้วทำการแช่น้ำไว้อย่างน้อยระดับความสูงครึ่งกระถางหรือเกือบเต็มกระถาง เป็นระยะเวลา1วันนะครับแช่เย็นวันนี้เย็นวันพรุ่งนี้ยกออกไปวางไว้ในพื้นที่ที่ แสงไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ สังเกตอาการสัก7วันหากสังเกตอาการแล้วบอนสีไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับบอนสีจะได้โตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ธาตุอาหารเพียงพอไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยๆ เขาก็จะโตเร็ว หากทำการ up size กระถางเป็นกระถาง 10 นิ้วโดยที่ไม่ต้องผ่านกระถาง 8 นิ้ว เราก็จะลดเวลาในการ up size กระถาง ทุกครั้งที่ทำการ up size กระถางบอนสีจะมีการชะงัก ดังนั้นกระถางที่ใหญ่กว่าโตกว่าก็จะได้ธาตุอาหารเร็วกว่า และจะได้บอนสีที่เป็นฟอร์มกอเร็วขึ้น สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ มาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับพญาพิเภกฟอร์ม8ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอยุบไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่พญาพิเภกฟอร์ม8ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับพญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับ สำหรับกระถางนี้ใส่กระถาง10 นิ้วเท่านั้นนะครับถ้าใส่กระถาง8นิ้ว ยังไม่กัดสีแต่ถ้าใส่กระถาง10 นิ้วก็จะเริ่มกัดสีออกมาเนื่องจากว่าธาตุอาหารน่าจะเพียงพอสำหรับ8ต้นในกระถางหรือบอนฟอร์มกอ เฉลี่ยแล้วกระถางนี้นะครับต้นหนึ่งไม่ถึง20 บาทนะครับ8ต้น140 บาท ฮกหลงขาวฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ พระอินทร์แปลงกายกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระอินทร์แปลงกายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพระอินทร์แปลงกายกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มหาเศรษฐีฟอร์ม2ต้นในกระถางมหาเศรษฐีฟอร์ม2ต้นในกระถาง มหาเศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับมหาเศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง คุ้งวิมานฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กคุ้งวิมานฟอร์ม1ต้นโต1ต้นเล็กคุ้งวิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับคุ้งวิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ แม่ฟ้าหลวงฟอร์ม2ต้นในกระถางแม่ฟ้าหลวงฟอร์ม2ต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับแม่ฟ้าหลวงฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา130 บาทครับ กระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หน่อเขาสูงโตมากแล้ว แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา150 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อให้ไปที่ราคา150 บาทครับ สาลิกาลิ้นทองฟอร์ม2ต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทองฟอร์ม2ต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง วันจันทร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางวันจันทร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางวันจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วันจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับวันจันทร์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางหนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ดาวเหนือฟอร์ม2ต้นในกระถางดาวเหนือฟอร์ม2ต้นในกระถางดาวเหนือกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับดาวเหนือกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรในไข่ฟอร์ม2ต้นในกระถางพรในไข่ฟอร์ม2ต้นในกระถางพรในไข่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับพรในไข่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ ทรัพย์เศรษฐีวันนี้มีมาแบ่ง3กระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางที่1ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กทรัพย์เศรษฐีกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโต1ต้นเล็ก สังเกตนะครับว่าถ้ากระถางไหนมีต้นเดียวนะครับหรือว่ามีต้นโตๆนะครับต้นเขาก็จะกัดสีเร็วเนื่องจากว่า เขาไม่มี ต้นเล็กนี่ยังแย่งอาหารเขาได้ไม่เยอะนะครับเขาแย่งสารอาหารได้เยอะกว่าเขาก็จะกัดสีเร็ว ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นกับ1ต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับ ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่ฟอร์ม2ต้นในกระถางหยกกำมะหยี่ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มณีวัฒนาฟอร์ม2ต้นในกระถาง มณีวัฒนาฟอร์ม2ต้นในกระถาง เริ่มเปิดด่างมาแล้วมณีวัฒนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ มณีวัฒนาฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง สำเภาทองฟอร์ม2ต้นในกระถางสำเภาทองฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มกัดสีสวยๆ สำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสำเภาทองกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง สำเภาทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันสำเภาทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สำเภาทองกระถางนี้กระถางเล็กให้ไปที่ราคา ฟอร์มเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับสำเภาทองกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เจ้าพญานาหมื่นฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าพญานาหมื่นฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าพญานาหมื่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับ เจ้าพญานาหมื่นให้ไปที่ราคา59 บาทครับอสงไขยฟอร์ม2ต้นกับ1หน่ออสงไขยฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หน่อด่างมาแล้ว หน่อป้ายมาแล้วอสงไขยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับอสงไขยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ หลอดใหม่ๆด่างมาแล้ว มิตรไมตรีฟอร์ม2ต้นในกระถาง มิตรไมตรีฟอร์ม2ต้นในกระถาง มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มิตรไมตรีฟอร์มสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัศมีเงินฟอร์ม3ต้นในกระถางเป็นกอ รัศมีเงินฟอร์ม3ต้นในกระถาง รัศมีเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ รัศมีเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง ทรัพย์พนมกระถางที่1ฟอร์ม4ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางที่1ฟอร์ม4ต้นในกระถาง ทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับทรัพย์พนมกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ฟอร์ม4ต้นในกระถาง ทรัพย์พนมกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางเช่นกันแต่เป็นฟอร์มใบเยอะๆใบดกๆทรัพย์พนมฟอร์ม4ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับ ฟอร์ม4ต้นในกระถางใบดกๆให้ไปที่ราคา 140 บาทครับทรัพย์พนม อาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตกับฟอร์มเล็ก อาจารย์คงกระถางนี้ป้ายสวยๆให้ไปที่ราคา 130 บาทครับอาจารย์คงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ผู้เฒ่าจันทากระถางที่1ฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1หน่อเล็กๆผู้เฒ่าจันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับผู้เฒ่าจันทาฟอร์ม1ต้นโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับผู้เฒ่าจันทากระถางที่1ผู้เฒ่าจันทากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางผู้เฒ่าจันทากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ผู้เฒ่าจันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับผู้เฒ่าจันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทราปตีฟอร์ม5ต้นในกระถางเทราปตีฟอร์ม5ต้นในกระถางกระถางนี้แนะนำให้ใส่กระถาง10 นิ้วเนื่องจากว่าจำนวนต้นเยอะ เขาไม่กัดสี แต่หลอดใหม่กัดสีมาแล้วนะครับ ไปใส่กระถางที่โตให้เขาทานอาหารเยอะๆเขาจะได้กัดสีเร็วขึ้น เทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 150 บาทครับเทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 150 บาทครับฟอร์ม5ต้นในกระถาง ยักษ์กุเปรันฟอร์ม2ต้นในกระถางยักษ์กุเปรันฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีมาแล้ว ยักษ์กุเปรันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับยักษ์กุเปรันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงส์ดรุณฟอร์ม5ต้นในกระถางหงส์ดรุณฟอร์ม5ต้นในกระถางต้นโตๆกัดสีมาแล้วหงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับหงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ฟอร์ม5ต้นในกระถาง ม่านชมพูฟอร์ม2ต้นในกระถางม่านชมพูฟอร์ม2ต้นในกระถางม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทพเทวฤทธิ์สายลุ้น ฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพเทวฤทธิ์สายลุ้นฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับ เทพเทวฤทธิ์สายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับ พญาพันวังฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาพันวังฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาพันวังกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพญากันวังกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงพ่อภูฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงพ่อภูฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ หลวงพ่อภูกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับหลวงพ่อภูกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางหลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับหลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับหลวงพ่อภูกระถางที่2เบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม3ต้นในกระถางเบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม3ต้นในกระถาง เบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเบญจรงค์น้ำทองกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เบญจรงค์น้ำทองกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถาง เบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเบญจรงค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม4ต้นในกระถางต้นโตๆหลวงปู่ขาวฟอร์ม1ต้นโตๆกับ2หน่อโต หลวงปู่ขาวฟอร์ม1ต้นโตกับ2หน่อโตหลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหลวงปู่ขาวกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ หลวงปู่ขาวกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นโตๆกัดสีสวยๆ หลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหลวงปู่ขาวกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัตนรุ่งโรจน์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์ฟอร์ม1ต้นโตๆกับ4หน่อด้านล่างหน่อยังเล็กๆอยู่2 3หน่อ2หน่อเล็กๆแล้วก็อีก2หน่อเริ่มโตแล้ว รัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ รัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ฟอร์ม1ต้นกับ4หน่อ ชมพูทวีปฟอร์ม1ต้นโตๆกับ2หน่อด้านข้าง ชมพูทวีปฟอร์ม1ต้นโตๆกับ2หน่อด้านข้างป้ายสวยๆชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ2หน่อโตๆศิลาเพชรฟอร์ม1ต้นโตกับ2หน่อด้านล่างศิลาเพชรฟอร์ม1ต้นโตกับ2หน่อด้านล่างศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ2หน่อ ชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางใบดกๆเริ่มกัดสีมาแล้วชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วันอังคารกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางวันอังคารกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง วันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับวันอังคารกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วันอังคารกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นฟอร์มโตกับฟอร์มเล็ก วันอังคารฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับวันอังคารกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก หนุมานเผาลงกาหนุมานเผากรุงลงกาฟอร์ม1ต้นในกระถางโตโต หนุมานเผากรุงลงกาฟอร์ม1ต้นโตโตในกระถางหนุมานเผากรุงลงกากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับหนุมานเผากรุงลงกากระถางที่ 1ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ หนุมานเผากรุงลงกากระถางที่ 2ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถาง ใบดกๆหนุมานเผากรุงลงกากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานเผากรุงลงกากระถางที่ 2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เพชรพันล้านฟอร์ม4ต้นในกระถางเริ่มกัดสีมาแล้วเพชรพันล้านฟอร์ม4ต้นในกระถาง ต้นโต1ต้นเล็ก3เพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ3ต่อ ฟอร์ม1ต้นโตกับ3ต้นเล็ก อาจารย์จูกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์จูกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์จูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับอาจารย์จูกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เดือนมกราคมฟอร์ม2ต้นในกระถางเดือนมกราคมฟอร์ม2ต้นในกระถาง เดือนมกราคมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเดือนมกราคมฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เทพเทวาฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพเทวาฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพเทวากระถางนี้ จัดโปรให้ที่ราคา49 บาทครับเทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับเทพเทวาสายลุ้น เกษตรศาสตร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆเกษตรศาสตร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเกษตรศาสตร์กระถางที่1เกษตรศาสตร์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆเกษตรศาสตร์กระถางที่2สีชมพูสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเกษตรศาสตร์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทางไลน์และเบอร์โทรลูกค้าสามารถรอรับจากหลายๆ EP มารวมกันเพื่อให้ครบ4กระถางได้จัดส่งฟรี พ่อค้ามีพื้นที่รับฝากให้เดี๋ยวพ่อค้าจัดคัดแยกไว้ให้ สำหรับไม้ที่มีการจองนะครับพ่อค้ามีพื้นที่สำหรับรับฝากให้ชัดเจน ไม่ปะปนกับไม้ที่ นำมาขายตามปกติ สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ